Hi Hi สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary จ้าสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวก็ยังอยู่ที่จีนค่ะ แต่ว่าคลิปที่ผ่านมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวแล้ว แต่คลิปนี้จะพาเพื่อนมาตะลุยกิน ซึ่งที่ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือถนนคนเดิน Beijing Lu นั่นเอง ค่ะโอ้โห คนเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆอยากลองกินอันเสียบไม้แบบเนี้ยสุ่มร้านนี้เลยแล้วกัน เห็นคนเยอะดิ โอ้ ลองก่อน ให้แบบดู อู้ <laughs> สะใจ อืมได้ยินเสียงวะ โอ้ อันนี้แนะนำแบบจริงๆต้องมากิน อืม love อันนี้มาก อืม สดชื่น ตั้งแต่มาที่จีนยังไม่ได้ลองกินถังหูลู่หรือพวกเสียบเสียบไม้อะเคยเดินดูแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ลองกินเลย แต่ว่าวันนี้แหละจะพาเพื่อนๆไปเดินกินแต่ละร้าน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 เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดิน Beijing Lu ละ ถ้าพร้อมแล้วตามเปรี้ยวไปกินกันเลยจ้า ไปค่ะโอ้โห คนเยอะมากแต่ละร้านจะแบบคิวขนาดไหนถ้าแบบเป็นร้านดังๆร้านนี้ขายดอกไม้แล้วสวยเนาะอันนี้เหมือนจะแค่ตีเป็นเงินไทยน่าจะร้อยบาทแบบ ซื้อถ่ายแบบเป็นคอนเทนต์เนาะอันนี้แบบเหมาะที่จะมาซื้อเป็นของฝากเนาะ เพราะว่าเป็นความจีนจ๋า นี่นะคะเพื่อนๆ อืม นี่เลย ราคานะคะ ยี่สิบแปดหยวนนะถ้าพวงกุญแจ น้องพ่องกหัวเรียกตลอดเลย สามสิบแปดหยวนค่ะมีกล่องจุ่มอย่างนี้ด้วยนะคะราคาก็เนี่ยยี่สิบเก้าหยวนยี่สิบเก้าจุดเก้า
ติดไปร้อยห้าสิบ
น่ารักอ่ะเนี่ยเพื่อนๆอยากลองกินอันเสียบไม้แบบเนี้ย เดี๋ยวเราลองสุ่มร้านนี้เลยแล้วกัน เห็นคนเยอะดิ
正央味手工串串，纯手工秘制的串串，真材实料，回味无穷。
เออนี่ แบบนี้เลยนะคะค่ะ
真材实料，回味无穷，
ลองดู
味无穷。
อยากได้เผ็ดแค่ไหนก็คือใส่ได้เลยนะคะ
过来挑选哦。
แบบเต็มที่ โอ้ ลองก่อน มันแบบเผ็ดเผ็ดหม่าล่าเหมือนหม่าล่าเสียบไม้บ้านเราแต่ว่าหม่าล่าเขามีความแบบเผ็ด
อร่อย
อืมแต่อร่อย
正央味手工串串，纯手工秘制的串串，真材实料，回味无穷，秘制十元三十串，来挑选，来挑选。
ไส้เป็ดอันนี้จะแบบหลายๆไม้เนาะทั้งหมดเนี้ยได้เยอะอยู่นะสี่สิบเอ็ดหยวน โอ้ อืม ไส้เป็ดก็กรึบๆมาลองหนวดปลาหมึกนะคะ
串串，纯手工秘制串串，
อืม หนวดปลาหมึกก็กรึบๆมันเข้ากันกับหม่าล่าอืมแกต้องมาลองเดินมาร้านแรกอยู่หัวมุมเลยค่ะ ไปค่ะกินมาเผ็ดๆเมื่อกี้ก็เลยอยากที่จะมาลองกินน้ำแบบอยากรับความหวานนะคะเดี๋ยวมาลองร้านนี้นะเพื่อนๆร้านชาหนึ่งร้อย นี่เดี๋ยวไปดูเมนูกันก่อนเนาะนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เจาะให้เลย เชียร์เชียร์ ไป เดี๋ยวให้มะลองก่อนนี่นะคะ
มีแบบจริงใจไหม
<laughs> ที่จริงใจ <laughs> ขอแบบจริงใจจริงใจ อืม
มุกดีมากหวานพอดี
อ่าโอเค
หวานห้าสิบเป็นคนชอบหวานน้อยอะปกติที่ไทยต้องหวานยี่สิบแต่อันนี้ห้าสิบพอดีอะ
เออ เออที่เราสั่งเมื่อกี้มันคือตัวนี้นะคะเพื่อนๆไซส์ M นะคะแล้วก็เปรี้ยวอ่ะสั่งเป็นแบบไข่มุกเล็กเขาบอกว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูแนะนำเมนูใหม่ของเขามันจะเหมือนเป็นชาเขียวแต่เมื่อกี้มะลองแล้วเหมือนกลิ่นมะลิแต่เปรี้ยวลองดู อืม
พอดีอะ
อืมหวานกำลังดีแล้วชอบกินมุกเล็กให้ feel เหมือนแบบดูดสาคู <laughs> อร่อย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 เดี๋ยวเปรี้ยวจะมากินปลาหมึกใหญ่นะคะนี่สามารถเลือกความเผ็ดได้ มาลองกินกันเลยค่ะ อืม มาอร่อย อร่อย มันแบบเด้งๆแต่ว่ามันไม่เผ็ดอ่ะ
เขาบอกแล้วเขาใส่ผงล่านิดเดียว
อุตส่าห์อุตส่าห์บอกเขาว่าขอเผ็ดๆเดี๋ยวไปเติมเผ็ดเติมเผ็ด
เอาไปเติมเอาไปเติม
มาค่ะนี่ค่ะ
เอาอย่างเงี้ย
ให้แบบดู อู้ <laughs> สะใจ อืม อืมอร่อย หม่าล่าเขาอร่อยเนาะผงหม่าล่าเขาอร่อยมาก
มันหอมมันแบบพอดีอ่ะ
แล้วปลาหมึกคือเนื้อมันเด้งๆอ่ะ อืมอืม
ดีดี
อืม อืมเร็วๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าร้านนี้นะเพื่อนๆเผื่อใครอยากมากิน นี่ค่ะ อยู่ติดกับ วัดนี้เลยนะคะ อ่าเพื่อนๆอันนี้จะเป็นร้านผลไม้แบบชั่งกิโลอ่ะแล้วเขาทำน่ากินทุกร้านเลยอ่ะอืมสิบสามหยวนสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อุ้ยอันนี้ก็น่ากินมะ หมูกรอบ นี่เขาจะคลุกหม่าล่าให้แบบนี้นะคะ อืม มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกินเลย หน้าร้านเขาเลยนี่แหละนี่เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดู คือเขาอุ่นให้เราด้วยเนาะ อ่า ดูว่าจะแบบอร่อยไหม
จะกรอบไหมจะกรอบไหมคะ
นี่นะคะ
<laughs> มาลุ้นความกรอบกัน
อืมกรอบ กรอบเลย อืม กินกับผัก
อ่า
มาอร่อย หนังมันกรอบแล้วตรงเนื้อก็กรอบอร่อยเลยเข้ากัน เดี๋ยวลองอีกชิ้นหนึ่ง อืมได้ยินเสียงปะ อร่อยนี่ร้านมาม่าพูดไทยได้ด้วยนิดนึงเลิศเรียกเก่ง เพื่อนๆตอนแรกจะพามากินเต้าหู้ดำเนี่ยคนต่อคิวเยอะมาก นี่นะคะ ดูดิ ว้าว เนี่ยแต่ว่าคิวยาวอ่ะเธอ นี่เลย ป้ายสีฟ้าฟ้ากลมๆสีครามนะคะ เผื่อใครอยากมาลองแต่ว่าเปรี้ยวอ่ะลองแล้วแต่ว่าไม่ใช่ที่ร้านนี้นะเคยลองเต้าหู้ดำแล้วก็อร่อยดีในแบบที่ไม่เคยลองกินแล้วก็อยากกินอีกอย่างหนึ่งนะคะโอ้ยเดินไปเดินมาสนุกมากเห็นพอสอจีนเขาถือเดินกินแล้วมันน่าอร่อยเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นไส้กรอกแบบเนี้ยเดี๋ยวมาลองสั่งที่นี่กันนะคะ โอ้น่ากินเวอร์พริกมาล่าคือแบบฉ่ำ เชียร์ ไปค่ะทุกคน เพื่อนบอกว่ามันคือไส้กรอกแต่ว่าไม่ไอเป็นกุนเชียงแต่ว่าไม่หวานแต่เราคิดว่าเป็นไส้กรอก <laughs> คือเห็นเขาแบบถือกินแล้วน่าอร่อยเนาะเดี๋ยวลองกินกันนะคะ
帅哥美女，
อืม
喊你吃饭啦，赶紧上桌吧。
มะ เป็นกุนเชียงจริงแต่ว่ามันไม่หวาน ไม่เอาชิมดู หนึ่งบอกมันชอบกิน มันแตกพักเลยมันผับ อืมอืมอร่อย
อร่อย
คือมันมีความหวานนิดๆแต่มันไม่หวานมากแล้วพอมันใส่กับหม่าล่าแล้วมันพอดีเลย อืม แล้วมันเด้งๆอันนี้แนะนำแบบจริงๆต้องมากินเออดีดีดี
อันนี้ถือ ถือว่าถ้า อร่อย
ดีเฉย
เท่าไหร่อ่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
สิบสาม
เออราคาดีนะ
อืม
กับรสชาติ
อืม เลิศ อืม love อันนี้มาก มาค่ะมาต่อเลยที่เฮทีนะคะ เพื่อนมาพอดี เอามะม่วงด้วยค่ะ
เอาอะไรดีคะเอาอะไรดี
ใช่เอาชาชีสมะม่วงค่ะวันนี้อยากลองกินมะม่วงที่จีนบ้างเฮทีเพิ่งได้นะคะอันนี้วันนี้สั่งเป็นมะม่วงแล้วก็เหมือนใส่เป็นสาคู อืม อร่อยอ่ะเป็นแบบ texture แบบมะม่วง เหมือนมะม่วงปั่นใส่แบบครีมโยเกิร์ตหรือเปล่า อืม มันก็อร่อยอยากกินเฮทีทุกวันเลย อร่อยอ่ะแล้วเหมือนมีเม็ดบุกด้วยอร่อยเลยค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาถึงจีนแล้วก็ต้องลองถังฮูลู่ตั้งแต่เปิดคลิปเนาะเจอร้านนี้ค่ะน่ากินอ่ะเนี่ย นี่นะคะป้ายเขียวๆแดงๆเดี๋ยวไปเลือกกันเลยอ่าสตรอเบอรี่หนึ่งไม้นะคะเพื่อนๆ โอเคนี่สะดวกสบายมากมาลองถังหูลู่ที่จีน จะเป็นยังไง
ไม้ละสิบ ห้าหยวก
สิบห้าเหรียญ
อ่ะ
อืม แต่สตรอเบอรี่ฉ่ำดีนะ น้ำตาลก็กรอบไม่ได้เหนียว สดชื่น มาอีกลูกมือเลย หืม สตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เราก็เดินเล่นหาของกินมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึงที่วัดต้าฝอนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะ ถ้าใครที่มาที่ Beijing Lu ก็เดินมาถ่ายรูปหรือว่าจะเข้าไปมูก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปรี้ยวแพนกล้องให้ดู นี่ สวยปะแก สวยมาก
Pack your bags, let's hit the road. Adventure's calling.
ดูสิเพื่อนๆ สวยมาก
Explore new places, meet new friends, memories we'll make that never end. Mm. P M's been, let's wander and roam. Discover new worlds far from home. With every step a new
มาถึงแล้วนะคะสำหรับจุดแลนด์มาร์กนี่ไงมาแล้ว นี่มาที่ Beijing Lu ก็ต้องมาถ่ายรูปกับนักบินอวกาศอย่างนี้นะคะ
Pack your bags, let's hit the road. Adventure's calling, can't be ignored. Explore new places, meet new friends, memories we'll make that never end. Mm. P M's been, let's wander and roam.
โอเคนะคะ พามาจุดแลนด์มาร์คของ Beijing Lu แล้ว แล้วก็วันนี้บอกเลยว่า อิ่มและจุกมากๆ ครบทั้งคาวและหวานของกินขึ้นชื่อของเมืองจีนนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะอิ่มและจุกไปกับเปรี้ยวนะคะ ในคลิปสตรีทฟู้ด Beijing Lu ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Explore new places, meet new friends, memories we'll make that never end, and never end. end. P M's been, let's wander and roam. Discover new worlds far from home.